สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของมินิคอมเมนต์ชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม ในนัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามินิคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ก่อนเกมแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ในนัดชิงชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า หวังว่าจะได้เหรียญทอง เพื่อให้ได้รับความสนใจมากขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่ชนะก็ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังต่อสู้อย่างเต็มที่ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หวังว่าพวกคุณจะสู้อย่างสุดหัวใจเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถึงแม้จะยาก แต่ก็เป็นไปได้ สู้ๆนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า พยายามทำลายบอลแรกของทีมไทยให้ได้ และเน้นในเรื่องของการบล็อก ก็ยังพอจะมีโอกาส มิฉะนั้นแล้ว ก็คงจะยากที่จะไล่ตามสไตล์การเล่นของพวกเขาได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าจะได้เล่นกันห้าเซตเลยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เวียดนาม ศูนย์สาม ไทยแลนด์ มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตบอลหญิง เวียดนามก็เอาชนะไทยมาได้แล้ว วอลเลย์บอลหญิงก็จะสามารถทำได้เช่นเดียวกัน ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แพ้หรือชนะ ถือว่าไม่สำคัญแล้ว ตอนนี้เวียดนามอยู่ในช่วงที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์นะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องเชื่อมั่นว่าคุณจะชนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ ถึงแม้ว่าคุณจะแพ้ ก็ขอให้อย่าแพ้แบบสกอร์ขาดมากนะ สู้อย่างสุดหัวใจ เพื่อไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยไม่มีหกเซียน และโค้ชก็ไม่ใช่เกียรติพงษ์จงสู้อย่างกล้าหาญและตบอัดทีมไทยคาสนามไปเลย มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยเคยเป็นแชมป์เอเชียมาแล้ว ระดับยังคงห่างจากพวกเรามาก ส่วนพวกเราคือแชมป์ วี ที วี คัพ ห้า สมัย คอมเมนต์ท่านมากล่าวสั้นๆว่า เวียดนามเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้เวียดนามชนะ และเวียดนามจะได้เป็นแชมป์ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ควรจะเล่นแบบสบายๆ และมุ่งมั่นทุ่มเทไปจนกว่าจะจบเกม comment ต์ท่านมาครับ เกือบทุกชนิดกีฬาเจอกับประเทศไทยหมดเลย ฟุตบอลหญิงก็ชนะไปแล้ว ส่วนเซปักตะกร้อก็แพ้ให้กับทีมไทย หวังว่าในวันพรุ่งนี้ ฟุตบอลชายจะสามารถเอาชนะได้นะ แฟนบอลจะได้กินต้มยำหม้อไฟไทยอีกครั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หวังว่าทีมเวียดนามจะโชคดี แต่ทีมไทยก็ยังคงเหนือกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ ฟุตบอลหญิงสามารถทำได้แล้ว วอลเลย์บอลก็พยายามทำให้ได้นะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า จะเป็นเหมือนกับรายการ วี ที วี คัพ สองพันสิบสี่ หรือไม่ ที่เวียดนามแพ้ในรอบแบ่งกลุ่ม แต่กลับมาเอาชนะไทยได้ในรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หลังจากการแข่งขันของทีมชาย ระหว่างไทยและเวียดนาม และระหว่างกัมพูชาและไทย ก็คงจะเป็นบทเรียนของทีมไทยแล้วว่า ความมั่นใจจนเกินไป จะทำให้เกิดความประมาทคู่ต่อสู้ ยิ่งไปกว่านั้น ก็จะทำให้ทีมหญิงรู้สึกตื่นตัว และมีความกระวนกระวายอยู่เล็กน้อย ไม่สามารถเดารายชื่อของทีมผู้เล่นเวียดนาม เพื่อที่จะอ่านเกมได้ บวกกับเสียงเชียร์ของกองเชียร์ในสนาม ฉันหวังว่าเวียดนามจะระเบิดฟอร์ม และปลดปล่อยศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เลยนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า โดยทั่วไปแล้ว อากาศถือว่าค่อนข้างปลอดโปร่ง เนื่องจากหกเซียนได้พักแล้ว พวกเราได้เปรียบในเรื่องของการเล่นในบ้าน ดังนั้น พวกเราก็มีสิทธิ์ที่จะหวังมากกว่าที่เคย แต่ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไง ฉันก็จะยังคงสนับสนุนสาวๆเวียดนามต่อไป ขอแค่สู้อย่างเต็มที่ ทีมไทยยังคงพัฒนารากฐานวอลเลย์บอลได้ดีกว่า และได้แข่งขันในเกมระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เล่นได้อย่างมีเสถียรภาพมากกว่า คอมเมนต์ท่านมาครับ ใช้เวลากว่า สิบ ปี กว่าจะเอาชนะไทยได้สักเซต ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า พยายามทำลายบอลแรกของทีมไทยให้ได้ จะทำให้หายใจได้สะดวกขึ้น มีสมาธิในการเล่นให้เหมือนกับรอบแบ่งกลุ่มด้วย มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็เจอแต่ทีมไทยตลอดเลย และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามท่านสุดท้ายกล่าวว่า ทั้งฟุตบอลหญิง ฟุตบอลชาย และวอลเลย์บอลหญิง จะต้องพบกับทีมไทยในนัดชิงชนะเลิศ มันคงจะต้องมีดราม่าบ้างแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมินิคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนาม ในนัดชิงชนะเลิศ ศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ